สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพับลูกแมวกันดีกว่า เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมครูทรายเลยนะคะ มีกระดาษ A4 อย่างเดียวนะคะ ทำไปพร้อมกันเลยนะ แต่ว่ากระดาษ A4 นี้ต้องทำให้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัสถึงจะเป็นหน้าแมวได้ครูทรายพับแล้วนะคะ พับเสร็จแล้วใช้ไม้บรรทัด กรีดออก ใช้ไม้บรรทัดกรีดออกตึ๊ด ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ครูทรายกรีดออกเรียบร้อยแล้ว ครูทรายก็จะได้กระดาษ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็พับตามรอยเดิมนี่แหละ พับลงไปเลย พับได้แบบนี้แล้ว พับอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก พับกลางเลยนะ พับอีกครั้งหนึ่งนะ เด็กๆจับมุมดีๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้ ครูทรายก็กรีด กรีด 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 ใครได้เหมือนคุณครูแล้วเอ่ย ได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆเอาวางลงไปเลย เสร็จแล้ว หนูก็ดูจุดกึ่งกลางนะ ตรงนี้กึ่งกลางเล็งลงไปปื๊ดกึ่งกลางพับ เรามาพับหูน้องแมวกัน พับขึ้นมาเลยนะคะ ครูทรายพับแล้วนะ ได้แล้วข้างหนึ่งพับสองข้างเลยค่ะ หูน้องแมวมีสองข้าง พับเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ใครได้เหมือนครูทรายแล้วเอ่ย เสร็จแล้ว ก็เอาวางลงไปอีก พับตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ พับลงไป พับลงไปข้างล่าง เสร็จแล้ว ใครพับเสร็จแล้ว พับลงไปข้างล่างเสร็จแล้ว กลับด้านเลย กลับด้านเลย ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลูกแมวแล้ว ได้หูแล้ว ต่อไปเรามาวาดตา จมูก แล้วก็หนวดแมวกันเลย ครูทรายก็นี่ เริ่มจากวาดอะไรก่อนดี เอาตาดีกว่าเนาะ ครูทรายวาดตาให้น้องแมว น้องแมวมีตาสองข้าง ปื๊ด ครูทรายก็วาดกลมๆสองข้าง มันจะอยู่เท่าๆกันนะคะตา วาดตาดำให้ด้วยหน่อยนึง ปื๊ด วาดตาดำให้น้องแมวด้วยหน่อยนึง เสร็จแล้ววาดจมูก จมูกกลมๆหน่อยนะ จืบ จืบ ได้จมูกกับตาแล้ว ใกล้จะเป็นแมวที่สมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราเติมหนวดแมวนะคะ เติมแบบนี้ หนวดแมวให้มันเป็นแบบเนี้ย ข้างละ3หนวดนะคะ มาเติมกันเลยค่ะ ครูทรายเติมแล้วนะ 1 2 3 สองข้างเลยนะคะ 1 2 3 แมวของคุณครูทรายเสร็จแล้ว ง่ายๆแบบนี้เอง เด็กๆให้ท่านผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ไม่ยากเลย ได้น้องแมวแบบนี้ เด็กๆสามารถระบายสีแต่งเติมได้เลยนะคะ อยากได้ลูกแมวสีอะไร เด็กๆก็ระบายสีนั้น อยากจะตั้งลูกชื่อน้องแมวของตัวเอง เด็กๆก็ตั้งชื่อลูกแมวของตัวเองได้เลย เสร็จแล้วส่งลูกแมวแบบนี้ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อย่าลืมทำหนวด3หนวดนะคะ อย่าลืมนะ ครูทรายรอดูลูกแมวของเด็กๆอยู่ อย่าลืมส่งกลับมาให้ครูทรายดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้น้องแมวน้อย บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องแมวจะมาพบกับเด็กๆใหม่นะคะ น้องแมวบ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ